พรรคก้าวไกล พร้อมพรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคเป็นธรรม และพรรคพลังสังคมใหม่ ร่วมแถลงข่าวความคืบหน้าการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง โดยในวันนี้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกล ได้นั่งวินรถจักรยานยนต์มาแถลงข่าวเนื่องจากกลัวรถติด ทั้งนี้นายพิธาแถลงว่าวันนี้พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคพลังประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคเป็นธรรม และพรรคพลังสังคมใหม่ ซึ่งจากผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการมีสส313 คน จึงขอขอบคุณทุกเสียงที่ประชาชนมอบให้รัฐบาลชุดใหม่ พร้อมจะทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ต่ออำนาจของประชาชน นายพิธาแถลงต่อว่าทุกพรรคประกาศจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน โดยมีข้อกำหนดดังต่อไปนี้ 1. ทุกพรรคเห็นชอบที่จะสนับสนุนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ตามเสียงข้างมากจากผลการเลือกตั้งของประชาชน 2. ทุกพรรคจะร่วมกันจัดทำข้อตกลงร่วมหรือ MOU ในการจัดตั้งรัฐบาล เพื่อแสดงถึงแนวทางการทำงานร่วมกัน และวาระร่วมของทุกพรรคและจะแถลงต่อสาธารณะในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ เพื่อแก้ไขวิกฤตการเมือง เศรษฐกิจสังคม และความมั่นคงของประเทศ 3. ทุกพรรคจะจัดตั้งคณะทำงานเปลี่ยนผ่านรัฐบาล เพื่อเตรียมความพร้อมให้สามารถบริหารราชการแผ่นดิน ต่อจากรัฐบาลเดิมได้แบบไร้รอยต่อ
วันนี้พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทยพรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคเป็นธรรมและพรรคสังคมใหม่ ซึ่งจากผลการเลือกตั้งที่ไม่เป็นทางการมีจำนวนผู้แทนราษฎรรวมกันทั้งสิ้น 313 คน พวกเราทุกพรรคขอขอบคุณทุกเสียง ที่ประชาชนมอบให้เสียงของประชาชนทุกเสียงคือเสียงแห่งความหวัง คือเสียงแห่งการเปลี่ยนแปลง รัฐบาลชุดใหม่จะทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ต่ออำนาจของประชาชนและเราจะเป็นรัฐบาลของคนไทยทุกคน ทุกพรรคประกาศจะตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชน ร่วมกันดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 ทุกพรรคเห็นชอบที่จะสนับสนุนหัวหน้าพรรคก้าวไกลผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ตามเสียงข้างมากจากผลการเลือกตั้งของประชาชน ข้อที่ 2 ทุกพรรคจะร่วมกันจัดทำข้อตกลงร่วม หรือที่เรียกว่า MOU Memorandum of Understanding ในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแสดงถึงแนวร่วม ในการทำงานร่วมกัน และวาระร่วมของทุกพรรคและจะแถลงต่อสาธารณชน ในวันที่ 22 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เพื่อแก้ไขวิกฤตทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม ข้อที่ 3 ครับ ทุกพรรคจะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาล เพื่อเตรียมความพร้อม ให้สามารถบริหารราชการแผ่นดินต่อจากรัฐบาลเดิมได้อย่างไร้รอยต่อ ด้วยความเคารพในเสียงข้างมากของประชาชนครับ นี่เป็นแถลงการณ์นะครับของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลณปัจจุบันนะครับ มีสาระสำคัญอยู่ 3 ข้อด้วยกัน
จากกรณีเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านได้โพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการศึกษาดูงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี โดยมีการโพสต์ภาพและข้อความว่าแสวงหาความร่วมมือทางวิชาการ ทริปหนีร้อนไปพึ่งเย็น บินลัดฟ้าตลอนทัวร์ดูงานแดนปลาดิบที่โตเกียวญี่ปุ่น 6 วัน 5 คืน ดูงานจริงแค่ครึ่งวันเช้า 3 วันที่เหลือเที่ยวชมวิวภูเขาไฟฟูจิ ล่องเรือโจรสลัดที่ทะเลสาบอาชิช้อปปิ้งย่านชินจูกุเพลิดเพลินกับการแช่ออนเซ็นและรายการท่องเที่ยวอื่นๆอีกเพียบ โปรแกรมสุดว้าวนี้เป็นของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีทำโครงการแสวงหาความร่วมมือทางวิชาการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากความสำเร็จของประเทศชั้นนำด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมขนเอาระดับหัวหน้าและคณาจารย์มหาวิทยาลัยกว่า 36 คนโดยเดินทางไประหว่างวันที่ 7-12 พฤษภาคม 2566 ให้เบิกจ่ายใช้งบประมาณเงินฝากคลังภายหลังจากเพจดังกล่าวได้โพสต์ข้อความนี้ทำให้โลกโซเชียลได้วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเนื้อหาและภาพประกอบโพสต์ดังกล่าวรวมถึงมีการแสดงความเห็นเกี่ยวกับการใช้งบประมาณในการศึกษาดูงานว่าเกิดประโยชน์ในการนำความรู้กลับมาพัฒนาสถานศึกษาอย่างคุ้มค่าหรือไม่โดยความคืบหน้าในวันนี้ 17 พฤษภาคม อาจารย์พวงรัตน์เชื้อรบ ชาญสตพัฒน์ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีได้ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวว่าสำหรับงบประมาณที่นำไปใช้ศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นส่วนของเงินรายได้ของมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นงบในการพัฒนาบุคลากรโดยงบประมาณดังกล่าวถูกจัดสรรขึ้นมาตั้งแต่ปี 2561 จนกระทั่งปีนี้จึงมีการนำงบมาใช้ในการพัฒนาบุคลากรซึ่งกลุ่มของบุคลากรในส่วนนี้ก็จะมีคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยและคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีในส่วนเรื่องที่กำลังเป็นกระแสอยู่ขอชี้แจงในภาพรวมว่าตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม 2566 รวมวันเดินทางด้วย คณะขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ ช่วงประมาณ 4 ทุ่ม ซึ่งตลอดวันที่ 7 เป็นเรื่องของการเดินทางจากไทยไปญี่ปุ่น ในวันที่ 8 พฤษภาคมช่วงเวลาประมาณ 7 โมงเช้า มีกระแสว่ามีการเปลี่ยนเสื้อผ้าที่สนามบินหลังจากลงเครื่อง ซึ่งส่วนหนึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการเดินทางของมหาวิทยาลัยที่ประเทศญี่ปุ่น นั่นเลยทำให้คณะต้องรีบเดินทางไปมหาวิทยาลัยซึคุบะก่อนเวลา 9 โมงเช้าหลังจากเสร็จการศึกษาดูงานได้นั่งรถกลับไปที่โรงแรม ส่วนภาพโออิชิปาร์คที่ปรากฏอยู่ตามสื่อตอนนี้ เป็นทางผ่านก่อนถึงโรงแรม ซึ่งโออิชิปาร์คกับโรงแรมอยู่ไม่ไกลกันมากนัก เราจึงได้ลงรถและถ่ายรูป ใช้เวลาอยู่ที่โออิชิปาร์คประมาณ 15-30 นาที นั่นคือส่วนหนึ่งของภาพที่ปรากฏอยู่ตามสื่อนั่นเอง จากนั้นเดินทางกลับโรงแรม ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีการถ่ายภาพกับภูเขาไฟฟูจิซึ่งโรงแรมที่พักอยู่นั้นสามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้ โดยภาพที่ปรากฏมีการกระโดดด้านหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิตรงนั้น คือบริเวณด้านหน้าของโรงแรม ในส่วนที่มีการวิจารณ์ว่ามีการพักโรงแรมหรู จริงๆแล้วโรงแรมที่ไปน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 ดาว และอาหารที่ทานเป็นบุฟเฟ่ต์ส่วนในภาพที่มีการใส่ชุดถ่ายรูป เป็นชุดที่ทางโรงแรมจัดเตรียมไว้ให้ อีกทั้งการแช่ออนเซ็นเป็นบริการของโรงแรมอยู่แล้ว และไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ในส่วนที่บอกว่ามีการล่องเรือโจรสลัดจริงๆแล้วมันคือการนั่งเรือโดยใช้เวลาประมาณ 15 นาที และที่บอกว่ามีการเดินไปช้อปปิ้งในส่วนนั้น มันอยู่นอกเหนือของการดูงาน และเป็นเวลา free time ในช่วงเย็น ซึ่งทุกการเดินทางไปในที่ต่างๆ ยืนยันว่าทางมหาวิทยาลัยได้ไปศึกษาดูงานทั้งด้านศิลปะ วิถีชีวิต เทคโนโลยี เพื่อศึกษาแนวทางความเป็นไปได้ ในการพัฒนามหาวิทยาลัยในด้านต่างๆ ไม่ได้มีนัยยะนอกเหนืออื่นใดการเดินทางมาถึงญี่ปุ่นในครั้งนี้ ใช้เวลาอยู่ที่ญี่ปุ่นเพียง 4 วันเท่านั้น รวมการเดินทางด้วยอีก 2 วันเป็น 6 วันสำหรับเรื่องของการนำไปโพสต์ลงในโลกโซเชียล ทางมหาวิทยาลัยมองว่าเป็นเรื่องของการตรวจสอบที่สามารถทำได้ แต่ทางมหาวิทยาลัยทำอยู่ในกรอบของกฎหมาย ตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดไว้ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยจะได้พัฒนาและปรับปรุงให้เกิดความเหมาะสมต่อไป สำนักงานอัยการสูงสุดของอินโดนีเซียได้ออกแถลงการเรื่องการจับกุมนายจอห์นนี่ เจอราร์ด เพลส รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่แผนกสอบสวนคดีอาชญากรรมพิเศษได้สอบปากคำเพลสเป็นเวลานานหลายชั่วโมง หลังจากนั้นนำตัวรัฐมนตรีผู้นี้ไปฝากขังยังศูนย์ควบคุมตัวในกรุงจาการ์ตาต่อไป ทั้งนี้สำนักงานอัยการสูงสุดของอินโดนีเซียยืนยันว่ามีหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายกับเพลสฐานมีส่วนเกี่ยวข้องกับทุจริตโครงการสถานีฐานรับส่งสัญญาณหรือ BTS ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลโดยตรงโดยกระทรวงการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล สามารถเข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ต 4G ได้อย่างทั่วถึงมากขึ้น แม้ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าเพลสมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรมากน้อยเพียงใด และจะมีการจับกุมบุคคลอื่นเพิ่มเติมอีกหรือไม่ หลังก่อนหน้านี้สำนักงานอัยการสูงสุด เคยให้ข่าวเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัย 5 คน หนึ่งในนั้นคือผู้บริหารของบริษัทในเครือหัวเว่ยจากจีน อย่างไรก็ตามสำนักงานอัยการสูงสุดอินโดนีเซีย ประเมินมูลค่าความเสียหายของการทุจริตไว้ที่ราวๆ 8.03 ล้านล้านรูเปีย หรือประมาณ 18,443 ล้านบาท และหากศาลพิพากษาว่ามีความผิดจริง เพลสอาจต้องรับโทษจำคุกเป็นเวลาสูงสุดถึง 20 ปีค่ะ